สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดพระประแดงนะครับเอาใหม่ไม่ต้องต่อเนื่องเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ วันนี้อั๋นก็จะพามารับชมรถ 7 ที่นั่งที่ราคาดีที่สุดของฟอร์ดเราเลยนะครับ คันนี้เลยนะครับ Everest Trend นะครับ ราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับ อยู่ที่ 1,379,000 บาทนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ เรียกว่าทางอั๋นนะครับทำราคาดีมากๆเลยนะครับ มีส่วนลดให้สูงถึง 148,000 บาทนะครับ ราคารถเหลือเพียง 1,297,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ 7 ที่นั่งนะครับที่ราคาดีที่สุดของ Ford เรา Everest Trend ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,000 นะครับ มาพร้อมกับกำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจที่อยากจะได้ 7 ที่นั่งของเรา Everest Trend เนี่ยนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Everest ทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ขนาดบอดี้นะครับเหมือนกันหมดเลยจะแตกต่างกันแค่เพียงฟังก์ชันนะครับสำหรับการตกแต่งคันนี้ตกแต่งออกมาก็ไม่แพ้รุ่นย่อยไหนเลยนะครับ เดี๋ยวอันพารับชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าสีขาวนะครับสีขาวมุกนะครับปัจจุบันนะครับจะเพิ่ม 15,000 บาทนะครับส่วนสีอื่นๆไม่ต้องเพิ่มนะครับคันนี้เรามีใส่ชุดแต่งที่เป็นชุดของตัว Victor นะครับทำสีนะครับของชุดแต่งนะครับเป็นดำเงาตัดกับสีขาวที่เป็นสีขาวมุกพิเศษแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าเราถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าตัวทรง Victor นะครับด้านบนมีไฟ LED 3 ตำแหน่งที่เป็นแบบสีขาวนะครับจุดต่อมานะครับไฟบริเวณกระจังด้านหน้าของเราก็จะเป็นแบบสีขาวให้ด้วยนะครับที่เป็นไฟเหมือนตัว W นะครับส่วนกระจังหน้าเขานะครับก็เป็นทำเป็นสีดำเงานะครับก็โดดเด่นมากๆนะครับแบบนี้ให้เลยนะครับจุดต่อมาไฟหน้าเราได้ไฟหน้าที่เป็นแบบ LED มาให้แล้วนะครับพร้อมโคมแบบ Multi Reflector มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันรูป C Clamp เอกลักษณ์ของ Ford Next Gen ของเรานะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับจุดต่อมากันชนด้านหน้านะครับสำหรับชุดแต่ง Victor ของเราคันนี้นะครับทำสีนะครับสีขาวสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงานะครับครอบทับกันชนหน้าเดิมนะครับตัวนี้นะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็มีมาให้แล้วเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้นะครับห่วงลากจูงของเรานะครับมี 2 ตำแหน่งนะครับสามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับนี่ครับด้านหน้าของตัวรถฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็รถของเราก็จะมีที่ปัดน้ำฝนที่เป็นแบบที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับด้านข้างของตัวรถนะครับคิ้วล้อตัวนี้นะครับเราติดเป็นคิ้วล้อแต่งของตัว Victor นะครับก็จะเป็น match เข้ากับในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับคันนี้เรามีการอัปเกรดเปลี่ยนล้อแม็กนะครับล้อเดิมของเรานะครับเราจะให้ล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว แต่คันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นล้อแม็กลายก้านของ A Vampire นะครับจับคู่กับตัวยาง d e c e n t i ที่เป็นยาง All Terrain นะครับตัวนี้เป็นขอบ 20 นิ้วนะครับสเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 หรือขอบ 20 นิ้วนั่นเองนะครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ พร้อมครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่เรื่องเบรกไม่ต้องกังวล ช่วงล่างเป็นแบบหวัดลิงก์ให้แล้ว การขับขี่ดีเยี่ยมมากๆนะครับ มี ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรก รวมถึงระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีมาให้ครบถ้วนเลยสำหรับ Everest ของเราคันนี้ ครีบระบายความร้อนด้านข้าง ตัวกระจกเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับเลนแบบไฟฟ้านะครับ พับเก็บแบบไฟฟ้า ราวหลังคาเป็นสีดำล้วน คันนี้นะครับเราติดฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิกไฮบริดให้เลยนะครับ พร้อมกับคิ้วกันสาดทั้ง 4 จุดนะครับ แล้วก็เบ้ามือจับเนี่ยนะครับเป็น smart keyless และล็อกรถคลายล็อกรถที่เบ้ามือจับได้ บันไดสีดำล้วนแบบนี้ให้เลยนะครับนะครับ คิ้วล้อด้านหลังกับล้อแม็กด้านหลังนะครับ ชนิดน้ำมันเป็นดีเซลนะครับ ตัวนี้เติม B7 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ ต้องบอกก่อนไฟท้ายของเรานะครับ ก็ให้เป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วแต่ยังไม่ได้เต็มระบบนะครับ เพราะว่าในส่วนของฝาปิดท้ายของเรานะครับ จะมีแค่เพียงแค่อะคริลิกนะครับ แจ้งรุ่นนะครับว่าเป็น Everest นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินในช่องด้านหลังตรงนี้นะครับ ฝาท้ายของเรานะครับ ก็จะเปิดจากด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ตัวเบาะสามารถพับนอนได้ทั้งแถวที่2นะครับ แล้วก็แถวที่3นะครับ พับนอนราบแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นแมนนวลอยู่นะครับสำหรับเบาะแถวที่3นะครับ ช่องวางของต่างๆของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับ ในการปิดนะครับ ก็เป็นแมนนวลแบบนี้เลยนะครับ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับ เชื่อมต่อกับหน้าจอเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังจากโรงงาน 4 ตำแหน่งนะครับ 4 จุดนะครับกันชนท้ายของเราคันนี้นะครับ เป็นชุดแต่งของตัว Victor ใส่ครอบทับกันชนท้ายเดิม ทำสีดำเงาตัดกับสีขาวมุก เลือกท่อเป็นแบบสีโครเมียมเลข 8 แบบนี้ให้เลยนะครับ ไฟทับทิมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ สามารถเปิดได้จากภายในตัวรถของเรานะครับด้านท้ายของตัวรถ เดี๋ยวอันพาไปรับชมนะครับ ในส่วนของเบาะของผู้โดยสารแถวที่ 2 กันนะครับ ของเราก็จะเป็นเบาะหนังให้แล้วนะครับ มีช่อง power outlet มีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับ Ford Everest Trend ของเรานะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ ตัวเบาะก็มีเข็มขัดนิรภัยนะครับ มีที่วางแก้วให้นะครับ รองรับในส่วนของ ISOFIX เอาไว้วางคาร์ซีทก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่แผงประตูก็จะเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ ปุ่มควบคุมไฟก็เป็นไฟหน้าออโต้ ปุ่มสตาร์ทเป็น push start ให้แล้ว กุญแจเป็นแบบรีโมท immobilizer นะครับ นะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าปรับได้ 4 ทิศทาง หน้าจอของเรานะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้นะครับขนาด 8 นิ้ว หน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 โหมด และที่สำคัญเรามีเบรกมือแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับสำหรับ Everest Trend แล้วก็ตัวเบาะผู้ขับขี่นะครับ สามารถปรับทิศทางได้ 8 ทิศทางเป็นแบบไฟฟ้าให้นะครับ เป็นเบาะหนังให้ด้วยนะครับ ภายในของตัวรถนะครับ ความปลอดภัยก็มีถุงลมนิรภัยให้ถึงทั้งหมด 7 ตำแหน่งด้วยกันคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยและก็หัวเข่าผู้ขับขี่นะครับ อย่างที่อันบอกโปรโมชั่นดีมากๆนะครับ ได้ 7 ที่นั่งไว้ใช้งานราคาเพียงแค่ล้านต้นๆนะครับสำหรับ Everest Trend นะครับ แล้วก็ตกแต่งออกมาหล่อไม่แพ้ Everest รุ่นไหนเลยนะครับ ถ้าลูกค้านะครับสนใจมีแผนอยากจะใช้รถ 7 ที่นั่งนะครับ SUV นะครับ PPV ก็ทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอาจจะแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่าย มีบริการไฟแนนซ์นะครับ บริการให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ มีบริการนำรถไปส่งให้ถึงที่บ้านทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับ พร้อมบริการไปส่งรถไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับ ยังไงก็ทักเข้ามาปรึกษาก่อนออกรถได้เลยนะครับ กับอันฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันโอกาสต่อไป สวัสดีครับ